ครับอาจารย์ปัญญา อาจารย์ปัญญามีความรู้สึกว่ายังไงนี่ ในเมื่อ
ได้อีก
เลขเจ้าของได้มากเก่าสี่เรา
อืม
ได้ยินข่าวว่าเลขดังสี่เก่านี่ อาจารย์
ว่า
มีความ
จักเลย
มีความรู้สึกว่าเป็นยังไง
เฉย
เฉยเฉย
ครับผมเด็กคนอัน
ๆอืม แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่
อืม
เอาเก้าสี่นี่ได้มานานแล้วแม่นบ่
ได้ก่อนเขาเลยแล้ว
ได้ก่อนเขา
อืม
แล้วคิดว่ามันจะซื้อได้ไหมเก้าสี่สี่เก้าปะที่นี่
จักเลยซื้อไปแล้ววะ
โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ลอตเตอรี่ไปแล้ว
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วใครซื้อไม่ได้ก็ไม่รู้เลยเนาะ
ไม่รู้แล้วแล้วแต่บุญ วาสนาใครวาสนามันใครมันมัน
มันใครมันมันอาจารย์ปัญญามันใครมันมัน
อืม
อืม
แต่ฟันเกี่ยวแต่กระชากอีกเลยทุกวันนี้
ฝันเกี่ยวแต่ก็ช่าง
เออ เลขไม่เก่าแท้ๆอืม
เลขนี้เก่า เลขมีเก่าแต่ในหนังสือเขาว่ามีมีเจ็ดมีหนึ่ง แม่นเก่า เว้ย
เก่ามากแท้เลย ฟันเกี่ยวแต่กระชากเลย
โอ้เก่า
ฟันได้ขึ้นช่าง
ฝันเกี่ยว
เห็นแต่ช่างขึ้นช่างอยู่นั่นแหละ
อืมฝันแต่จ้างเป็นช่าง โอ้วันนี้เป็นยังไงครับเป็นงานเป็นไงครับมื้อนี้เป็นตาได้กินข้าวเที่ยงบ่
โอ้พาพาเที่ยงอีกแล้ววันนี้
ผาเที่ยงอีกแล้ว
อืม
อาจารย์ปัญญาบอกว่าเลขเก้าสี่นี่ได้มาก่อนบ้านก่อนเมืองเขานะครับ ดันซื้อบ่ได้ ทราบข่าวว่าเลขสี่เก้าเก้าสี่นี่ซื้อไม่ได้อะไรได้นี่แต่ว่าแต่ว่าซื้อได้แล้วเนาะ
เออซื้อไปก่อนแล้วเขาแล้ว
ซื้อไปก่อนเขาแล้วก่อนมันดังแล้วเนาะ เอา วันนี้ไม่ได้ถือมาโชว์เนาะ
ไม่ได้ซื้อมาโชว์ว่ะไม่ได้ซื้อมาโชว์หรอก
โอ้ทุนพุ่นตั้งพุ่นกันเลยฉาปูนต้องพุ่นแล้วครับปุ่นทั้งเทิงพุ่น เดี๋ยวละ ได้เงินก็เอาไปรุ่นหลายๆเด้อลอตเตอรี่นั่น ซื้อหลายๆใบ เออ เอาคนข้างบนนั่นงวดนี้ตัวไหนคนข้างบนนี่
ห้าหกห้า
ไม่เปลี่ยนใจหกห้าคือเก่า
เออ
ยังหกห้าเหมือนเดิม
ตัวเก่าเลย
เอาอาจารย์ปัญญาก็บอกว่าเก้าสี่ได้มาก่อนแต่ว่ามาโดนเลขดังเก้าสี่ แต่ว่าอาจารย์ปัญญาเขาบอกเขาซื้อได้แล้วครับซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว เอานุ่นนุ่นนุ่นคนนุ่นเดนุ่น ตัวไหน
ศูนย์แปดหนึ่งคือเก่านี่แหละ
แปดศูนย์แปดหนึ่งคือเก่าไม่เปลี่ยนใจ
อืมไม่เปลี่ยนใจ
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องแปดศูนย์แปดหนึ่งหกห้า
อาจารย์นายที่มาได้อยู่กัน
เอาสามอาจารย์
สามอาจารย์นั่นนี่
ประชันกัน
ที่ซับลึงน้ำที่เดียว รู้ จัก จักแล้วครับให้แม่นคือกัน
อาจารย์ปัญญาเก้าสี่สี่เก้าอาจารย์บุญทรง หกห้า อาจารย์อะไรหนุนอาจารย์อะไรหนุน อาจารย์อะไรหนุน แงะบ่
ใช่
ปันแงะบ่
ใช่
แปดหนึ่งแปดศูนย์เอาเอาท่านผู้ชมนะครับ
จากไหนไม่รู้ว่าแหละ
เรื่องอะไรที่มาดังที่มาแรงกันเลย
เอาตอนนี้สามสำนักรวมกันนะครับรวมกันอยู่เลยสามสำนัก สามสำนักดังเก้าสี่หกห้าแปดหนึ่ง
อาจารย์อยู่กันนี่
แปดศูนย์
ถูกเลขจะขี้ใหม่ก่อนถามก่อนอันดับแรกอยู่เนี่ย
ถูกไหมนะอาจารย์ปัญญาในถูกด้วยไหม
ดูเรื่อยอยู่พลาดวนเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อถูกถูกตลอดอาจารย์ปัญญาเขาว่าเขาถูกตลอดนะครับ อาจารย์ปัญญาให้เก้าสี่นะครับเก้าสี่แต่ว่ารอบนี้ได้ทราบข่าวว่าผมเดินทางไปแถว หลายจุดแล้วนะครับบอกว่าเก้าสี่สี่เก้านี่หาซื้อไม่ได้นะครับหาซื้อไม่ได้เลยว่างั้นใครเอาเลขเก้าสี่สี่เก้ามาแต่ว่าอาจารย์ปัญญาบอกว่าบอก
เมื่อวานวันนี้จอดศาลไอ้
อืม
เจ้าเจ้าแม่ฮันนี่คนหลายแรงมึงเลยไม่มีหม่องจอดเลย
อื
กลัวโควิดไม่จอดดอกว่ากันดอกไปเลยเองว่ามึงดอก
ม
เออ
โอเคนะครับอาจารย์ปัญญาบอกว่าเก้าสี่ได้มาก่อนนะครับซื้อได้แล้วนะครับ
หลังวงกลม
อาจารย์ปัญญานะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับใครชอบเก้าสี่สี่เก้านะครับ
ก็ได้
ก็ซื้อเอานะครับอาจารย์ปัญญาบอกซื้อเรียบร้อยแล้วเก้าสี่สี่เก้า
ดับตรงดิ
นี่แหละครับ อาชีพนะครับ กรรมกรก่อสร้างนะครับ ขายแรงขายแรงซื้ออะไร ขายแรงซื้อหวย
ความหวังคนจน
ความหวังคนจนเอ๊ะความหวังคนรวยก็ได้ตัวทำไมแต่ความหวังคนจน
คนรวยเขาซื้อไม่ซื้อเขาก็รวยแล้วเนาะคนจนซื้ออาศัยพอได้รวยน้ำเข้านี่แหละ
เนี่ย เขาบอกว่าความหวังคนจนนะครับความหวังคนจนคนรวยนะครับก็เหมือนกันนะครับคนรวยคนจนนะครับ ซื้อนะครับก็เป็นแนวทางในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับสำหรับตัวเลขนะครับวันนี้